มรดกโลกล้ำเลิศกำเนิดลายสือไทย เล่นไฟลอยกระทง ดำรงพุทธศาสนางามตาผ้าตีนจก สังคโลกทองโบราณสการะแม่ย่าพ่อขุน รุ่งอรุณแห่งความสุข สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์วงรวิทย์น้อมนำทรัพย์ที่เคารพนะครับ แล้วก็สวัสดีญาติผู้ใหญ่ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผม
ครับสวัสดีครับ
วันนี้นะครับผมนายปฐมพรจันนอกนะครับ รหัสนักศึกษา ห้าเก้าสี่สามสามศูนย์หนึ่งเก้า นะครับหมู่เรียนที่ ห้าสิบเก้าทับสามสิบเก้า วันนี้นะครับก็จะมาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะครับ แล้วก็วัดศรีชุมครับ ครับ มารู้จักกับสุโขทัยก่อนนะครับ สุโขทัยนะครับ ทราบไหมว่าเป็นราชราชธานีที่เท่าไหร่ของคนไทย ทราบไหมครับ
ไม่ทราบครับ
ไม่ได้
ไม่ทราบใช่ไหมครับ
จำไม่ได้
ไม่ได้เลยครับ
สุโขทัยนี่ครับเป็นราชธานีแรกของคนไทยนะครับ แล้วทราบไหมครับว่าราชธานีที่สองของคนไทยคือ ราชธานีอะไร
อยุธยาป่ะครับ
อยุธยาครับใช่ครับและราชธานีที่สามก็คือธนบุรี
ครับ
และราชธานีที่สี่นะครับก็คือรัตนโกสินทร์ครับ
ครับ
โดยจังหวัดสุโขทัยเนี่ยครับ เป็นอาณาจักรแรกของคนไทยนะครับ เมื่ออายุกว่า เจ็ดร้อย ปีที่ผ่านมานะครับ โดยคำว่าสุโขทัยนะครับ มาจากสองคำนะครับ นั่นก็คือสุขกับอุทัยนะครับ ซึ่งหมายความว่ารุ่งอรุณแห่งความสุขนั่นเองครับสำหรับการก่อตั้งนะครับ เริ่มที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย พศหนึ่งพันแปดร้อย นะครับ เมื่อพระยาศรีนาวนำถมนะครับ บิดาของขุนผาเมืองนะครับ ได้ปกครองสุโขทัย แต่ตอนนั้นเนี่ยสุโขทัยเนี่ยยังเป็นเมืองประเทศสลาดของขอมอยู่นะครับ เมืองประเทศสลาดเนี่ยก็คือเหมือนเป็นเมืองขึ้นของขอมนั่นเองครับ เมื่อต่อมานะครับ เมื่อพญาศรีนาวนำถมเนี่ยสิ้นพระชนม์ พ่อขุนบางกลางหาวกับพ่อขุนผาเมืองเนี่ยครับ ก็ได้ตีตีรบนะครับ ที่เมืองขอมนะครับ ที่เมืองสุโขทัยนะครับ แล้วก็ได้ แล้วก็ได้เอาอาณาจักรเนี่ยนะครับ คืนมานะครับจึงจึงก่อตั้งเป็นอาณาจักรสุโขทัยนะครับ และต่อมานะครับ พ่อขุนผาเมืองเนี่ยนะครับ ก็ได้ขึ้นครองราชย์นะครับ แล้วทราบไหมครับว่าพ่อขุนผาเมืองเนี่ยได้ครองราชย์แล้วเปลี่ยนชื่อเป็นอะไร ได้เปลี่ยนเป็นชื่อว่าชื่อว่าอะไร ทราบไหมครับ
ไม่รู้ครับ อยากรู้
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบใช่ไหมครับ ก็
อ่าเฉลยหน่อยครับ
เนี่ยครับก็คือพ่อขุนผาเมืองนะครับ ได้หลังจากขึ้นครองราชย์นะครับ ก็เปลี่ยนชื่อเป็นพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะครับ เป็นกษัตริย์แรกของชนชาติไทยนะครับ ต่อมาครับในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับ พระองค์เนี่ยนะครับเป็นพระโอรสองค์ที่สามของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะครับ อาณาจักรสุโขทัยนะครับ ได้แผ่อำนาจออกไปกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ จนบ้านเมืองเนี่ยก้าวหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเมืองการปกครองนะครับ ด้านพาณิชย์กฎหมายศาสนานะครับ และศิลปวัฒนธรรมประเพณี นะครับ แล้วเราจะจะได้ทราบมากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดได้ไปรู้นะครับจารึกหลักอันนี้นะครับเป็นหลักฐานสำคัญนะครับ ที่ทำให้เราทราบถึงถึงความเจริญนะครับ ของสุโขทัยนะครับ นั่นก็คือศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงนะครับ
ครับ
โดยโดยศิลาจารึกของพ่อขุนแหงนะครับ
ใช่
เป็นความเจริญกล่าวถึงความเจริญรุ่งเรืองของสุโขทัยนะครับ ดังคำนี้นะครับ ดังที่ปรากฏอยู่ในจารึกตอนหนึ่งนะครับ ที่มีความเนื้อความว่าเมื่อชั่วพ่อขุนรามคำแหงเมืองสุโขทัยนี้ดีในน้ำมีปลาในนามีข้าว เจ้าเมืองบอกเอาจากกอบในไพ่นะครับ ลู่รูท่านเพื่อนจูงวัวไปค้า ขี่ม้าไปขาย ใครจักไข้ขาช้างขาใครจักไข้ขาม้าขา
เอานั่งก่อนนั่งก่อน
เข้าเข้าหลังเลยเข้าหลังเลย
ออกมานั่งหน่อย
ไปนั่งก่อนนะ
มานั่งก่อน
ใครจะ
เกตเกต
ก่อน
ใครจักไข้ค้า
เอาให้มานั่งก่อน
มานั่งก่อนยืนนี้ก่อน
เงินค้าทอง ค้าไพร่พาหน้าใสนะครับ
ถ่ายรูปก่อน
นี่นะครับก็เป็นศิลาเนื้อความตอนหนึ่งของ
เชิญก่อนเชิญนั่งก่อน สิบบาทสิบบาท
ศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงครับ และส่วนอาณาจักรสุโขทัยนะครับ แบ่งการปกครองออกเป็นสองแบบนะครับสองระยะด้วยกัน ก็คือระยะแรกนะครับ เป็นพ่อปกครองลูกนะครับพ่อปกครองลูกเนี่ยสมัยนั้นนะครับ สุโขทัยเนี่ยครับเป็นเมืองที่เพิ่งก่อใหม่นะครับ ก่อตั้งใหม่แล้วประชาชนเนี่ยยังมีไม่มากนักนะครับ จึงกษัตริย์เนี่ยครับสามารถดูแลประชาชนได้อย่างทั่วถึงนั่นเองครับ โดยที่ในสมัยพ่อขุนรามคำแหงนะครับ ได้มีการสร้างกระดิ่งนะครับ ไว้ตรงที่หน้าพระราชวังเนี้ยเป็นแบบนี้นะครับ รู้ไหมครับว่าสร้างไว้ทำไม
ไว้สั่งเวลาใครร้องทุกข์ก็สั่ง
โอ้ใช่ไหมครับอ่าใครเอาไว้สั่งเอาไว้เอาไว้สั่นนะครับ
ใช่
เมื่อประชาชนนะครับ
อ่า
มีเรื่องร้องทุกข์ก็จะสั่นกระดิ่งนะครับ แล้วพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยครับ ก็จะมารับเรื่องร้องร้องร้องทุกข์นี้เองนะครับ ต่อมาครับ แบบที่สองนะครับ ก็คือธรรมราชานะครับ กษัตริย์ผู้ทรงธรรมในสมัยของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งนะครับ มีกำลังทหารเนี่ยที่ไม่แข็งแกร่งมากพอนะครับ ประกอบกับอาณาจักรอยุธยาตอนนั้นนะครับ ได้เกิดใหม่นะครับ แล้วก็มีอิทธิพลมากขึ้นนะครับ พระองค์เนี่ยครับจึงเกรงว่าถ้าเกิดถ้าเกิดใช้กำลังทหารเพียงอย่างเดียวเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายต่อสุโขทัยนะครับ พระองค์เนี่ยครับจึงนำหลักธรรมเนี่ยมาใช้ในการปกครองนะครับ และพระองค์นะครับจึงเขาเนี่ยก็เป็นแบบอย่างนะครับในการปกครองแบบ แบบเป็นเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติธรรมนะครับ แล้วก็ทำนุบำรุงพุทธศาสนานะครับ ทราบไหมครับว่าสุโขทัยเนี่ยครับ สมัยก่อนเนี่ยประกอบอาชีพอะไรกัน
เกษตรกรรมมากที่สุด
เกษตรกรรมนะครับ อ่า โดยเขานะครับจะทำอ่างกับเก็บน้ำนะครับนั่นก็คือทำนกพระร่วงนะครับ เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โดยใช้น้ำเอาไว้กักเก็บน้ำในไว้ใช้ในยามหน้าแล้งนะครับ ต่อมาครับ สุโขทัยนะครับ เป็นเอ่อเป็นแหล่งผลิตเครื่องถ้วยชามนะครับ ซึ่งเรียกว่าเครื่องสังคโลกนะครับ ส่งขายไปยังต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซีย อินโดนีเซีย บอร์เนียวนะครับ ต่อมานะครับหลักฐานที่สะท้อนให้เห็นถึงความเจริญของศิลปะของสุโขทัยนะครับ นั่นก็คืออุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะครับ แล้วก็เมือง แล้วก็อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยนะครับ โดยทั้งสอง
เดีย
อุทยานนี้นะครับ ได้ขึ้นเป็น เอ่อมรดกโลกนะครับ
มรดกโลก
ในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครับ
อืม
สำหรับการสิ้นสุดของสุโขทัยนะครับ สุโขทัยเนี่ยครับ ได้ผนวกกับอาณาจักรสุโขเอ้ย ผนวกกับอาณาจักรอยุธยาครับ ในสมัยพระเจ้าพระบรมไตรโลกนาถครับ สิ่งสำคัญที่ควรจะระลึกถึงนะครับ เกี่ยวกับสุโขทัยนะครับ นั่นก็คือเป็นราชธานีแห่งแรกของคนไทยนะครับ ที่มีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาลที่สุด แล้วต่อไปนะครับ ที่ควรจะระลึกถึงนั่นก็คือ เป็นดินแดนของพระมหากษัตริย์นะครับ ที่ลงท้ายด้วยมหาราชองค์แรกนะครับ นั่นก็คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนั่นเองครับ ข้อข้อควรจะลึกข้อที่สามนะครับ นั่นก็คือเป็นแหล่งกำเนิดลายสื่อไทยนะครับ และเป็นวรรณคดีเล่มแรกของประเทศไทยนะครับ นั่นก็คือไตรภูมิพระร่วงครับข้อควรคำนึงถึงต่ออันดับที่สี่นะครับ นั่นก็คือบุคคลแรกในไทยนะครับ ที่มี เป็นเป็นยุคแรกนะครับ ที่ไทยนะครับ ได้มีความสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศนะครับ ต่อมานะครับ เป็นแหล่งกำเนิดครับ ของศิลปวัฒนธรรมที่มีชื่อเสียง และเป็นเป็นยุคทองของศิลปะไทยครับ ต่อมาครับ เป็นแหล่งกำเนิดของอุตสาหกรรม เครื่องปั้นดินเผา เครื่องสังคโลกนี่เองครับ <coughs> ต่อมานะครับ เราจะมาพูดถึงอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะครับ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลเมืองเก่านะครับอำเภอเมืองสุโขทัย จังหวัดสุโขทัยนะครับ อยู่ทางอยู่ห่างจากตัวเมืองนะครับ ไป สิบสอง กิโลเมตร ไปทางทิศตะวันตกนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นแผนผังของเมืองสุโขทัยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็ เห็นไหมครับว่าจะมีกำแพงทั้งหมดสามชั้นนะครับ โดยชั้นชั้นในสุดนะครับ จะเป็นกำแพงเมืองนะครับ ก่อด้วยศิลาแลงนะครับ แล้ว เราทราบไหมครับว่าเนี่ยครับเป็นคูน้ำสลับกับคันดินเห็นไหมครับ แบบ
ครับ
อันนี้นะครับรู้ไหมทราบไหมครับว่าที่สร้างคูน้ำสลับกับคันดินเนี่ย มีไว้เพื่ออะไร
กักน้ำ กักน้ำ
อ่า กับเก็บน้ำกับกับเก็บน้ำใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ ก็มีทั้งหมดสองสองอย่างด้วยกันครับ ก็คือที่สร้างแบบนี้นะครับ เป็นเอาไว้สำหรับป้องกันศัตรูครับ เมื่อศัตรูเข้ามานะครับ ก็สามารถป้องกันได้อย่างท่วงทีนะครับ แล้วก็ อย่างที่สองนะครับ นั่นก็คือเอาไว้ระบายน้ำครับ เมื่อเพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยครับท่วมเข้ามาที่เมืองแห่งนี้นะครับ โดยแผนผังของสุโขทัยนะครับ จะเป็น แบบสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ
ได้สอง ได้สองอย่าง
เป็นสี่เหลี่ยมแบบผืนผ้านะครับ เป็น แนวแนวกว้างเนี่ยครับ กว้าง หนึ่งพันสามร้อย เมตรนะครับ ส่วนยาวเนี่ยยาว หนึ่งพันแปดร้อย เมตร อันนี้นะครับ เราจะมาพูดพูดถึงวัดศรีชุม วัดศรีชุมกันต่อนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นแผนผังของวัดศรีชุมครับ วัดศรีชุมเนี่ยนะครับ เออเห็นตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้ครับ ทราบไหมครับคืออะไร
อะไร
อันนี้จะไม่เห็นภาพนะครับแต่อันนี้เป็นแผนผังก่อนอันนี้นะครับเป็นวิหารครับวิหารอยู่ด้านหน้าอยู่ด้านหน้าของมณฑปนะครับวิหารเนี่ยตอนนี้ปัจจุบันนะครับก็เหลือแต่เสานะครับใช่หลังคาก็ได้พังไปตามกาลเวลานะครับส่วนอันนี้นะครับเป็นมณฑปครับมณฑปขนาดเออเกือบจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับมีความหนามากนะครับทราบไหมครับว่ามณฑปเนี่ยคืออะไร มณฑป
มณฑปที่
มณ
สำหรับเอ่อไอ้นี่พระพุทธรูปอ่ะ
อ่าใช่ครับมณฑปนะครับคือ สิ่งสถาปัตยกรรมไทยชนิดหนึ่งครับที่สร้างไว้เพื่ออำนวยให้กับพระพุทธศาสนานะครับเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปเนี่ยครับอันนี้วัดนี้ครับก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่อะองค์ใหญ่โตเลยนะครับเห็นไหมครับทราบไหมครับว่า วัดว่าพระพุทธรูปองค์นี้ครับชื่อว่าอะไร อ่า ไม่ทราบกันใช่ไหมครับเนี่ยครับก็คือพระอาจนะครับพระอาจนะใช่ อ่าอันนี้นะครับก็เป็น มอง อันนี้ก็เป็นอะไรนะภายในมณฑปนะครับมณฑปเนี่ยอันนี้ครับก็คือประตูของมณฑปนะครับด้านข้างซ้ายของมณฑปนะครับก็จะมีทางขึ้นครับทางขึ้นก็จะเป็นแบบนี้ครับ แบบนี้ใช่สามารถขึ้นไป สามารถขึ้นไปได้นะครับโดยขึ้นไปนะครับมันจะเป็นแบบช่องแคบๆครับขึ้นไปขึ้นไปยังด้านหลังขององค์พระแล้วก็ด้านบนของมณฑปนะครับ แล้วก็ แล้วก็ภายในเอ่อที่ขึ้นไปเนี่ยครับก็จะมีภาพสลักเขียนนะครับอาอายุประมาณเจ็ดร้อยปีนะครับซึ่งตอนนี้ปัจจุบันนะครับได้เลือนลางไปแล้วนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยทางขึ้นเนี่ยได้ถูกปิดตายไปแล้วนะครับไม่ไม่สามารถให้ขึ้นไปได้นะครับ พระอาจนะพระพูดได้นะครับอืม ใน ในสมัยเอ่อ พระนเรศวรมหาราชนะครับ ก็เคยเขาเนี่ยเคยแบบไป ไปชุมนุมทัพที่วัดแห่งนี้นะครับแล้วก็ ก่อนไปชุมนุมทัพนะครับก่อนที่จะไปโจมตีเมืองเฉลียงนะครับแล้วซึ่งตอนนั้นเนี่ย พระองค์เนี่ยทรงเห็นว่า เอ่อทหารเนี่ยครับแบบไม่มีกำลังใจในการรบนะครับเพราะเนื่องจากสงครามนั้นนะครับเป็นระหว่างคนไทยกับคนไทยด้วยกันนะครับ พระองค์เนี่ยจึงต้องการแบบปลุกใจทหารนะครับจึงจึงได้มีการเสี่ยงทายกับพระพุทธรูปองค์นี้นะครับนะครับโดยถามโดยการเสี่ยงทายเนี่ยครับได้เสี่ยงทายว่าถ้าหาก เรารบชนะในครั้งนี้นะครับขอให้พระอาจารย์เนี่ยส่งเสียงตอบกลับมาแต่ถ้าหากแพ้เนี่ยขอให้ไม่ส่งเสียงอะไรกลับมาเลยแบบแบบคือไม่ต้องตอบนะครับ และผลปรากฏว่า พระอาจารย์เนี่ยตอบกลับมาได้จริงครับกับตอบกลับมาได้จริงนะครับซึ่งเป็นปาฏิหาริย์อย่างหนึ่งนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยครับมันไม่ใช่ปาฏิหาริย์เลยนะครับ ซึ่ง มันมันเป็นแบบกุศโลบายของสมเด็จพระนเรศวรนะครับซึ่งก่อนที่เขาเนี่ยนะครับจะทำการเสี่ยงทายเนี่ยเขาเนี่ยได้ให้ทหารนายหนึ่งครับเข้าไปที่ช่องแห่งนี้นะครับแล้วก็ เออขึ้นไปนะครับยังตรงนี้นะครับใช่แล้วก็ให้ทหารเนี่ยไปไปอยู่ตรงนี้ใช่ให้ทหารแอบแอบอยู่ตรงนี้ครับแล้ว
จะไม่ลงชนะไงเป็นกำลังใจ
แล้วแล้วเมื่อการเสี่ยงแล้วเมื่อพระนเรศวรเนี่ยได้เสี่ยงทายนะครับก็ให้พลทหารเนี่ยครับตอบกลับมาครับซึ่งเสียงเสียงเสียงของทหารคนนั้นแต่ถ้าเกิดเราไปอยู่ข้างในข้างข้างในมณฑปนะครับเสียงมันจะดังก้องกังวานนะครับดูน่าเกรงขามนั่นเองครับ วัดศรีชุมนะครับเออ วัดศรีชุมนะครับมี มีชื่อเรียกนะครับมีความหมายว่าเป็นเอ่อดงของต้นโพนั่นเองครับวัดศรีชุมนะครับสันนิษฐานว่าสร้างในสมัยพ่อของพ่อขุนรามคำแหงนะครับโดยปรากฏในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งว่าเบื้องตีนนอนเมืองสุโขทัยนี้มีพระอาจนะมีปราสาทนะครับพระประธานใน ในมณฑปนะครับจึงมีชื่อว่าพระอาจนะนั่นเองครับ <coughs> นี่ครับและนี่ก็คือการบูรณะครั้งใหญ่นะครับของเออ สมัยเจ้าพระยาลิไทยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับ ก็ได้มีการปล่อยร้างไปเมื่อประมาณ ปลาย ปลายอยุธยานะครับต่อมานะครับในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับก็มีการบูรณะครั้งใหม่นะครับ ซึ่งซึ่งเขาเนี่ยบูรณะตรงเอ่อตัวพระพุทธรูปนี้นะครับซึ่งคนบุคคลสำคัญนะครับที่มา ที่มาบูรณะนะครับนั่นก็คือสิงห์พีระศรีนั่นเองครับ ต่อมาครับคำว่าอาจนะนะครับ ซึ่งคำว่าอาจนะเนี่ยแปลว่าผู้ไม่หวั่นไหวนะครับหรือผู้มั่นคงผู้ควรแก่การเคารพกราบไหว้พระอาจนะนะครับเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับขัดสมาขัดสมาธิราบนะครับวัสดุปูนปั้นนะครับแกนในเนี่ยก่อด้วย อิฐและศิลาแลงนะครับหน้าตักกว้างประมาณ สิบเอ็ดจุดสามสิบ เมตรนะครับสูง สิบห้า เมตร พระพุทธรูปนะครับองค์ใหญ่นะครับมีขนาดใหญ่เต็มวิหารของมณฑปนะครับเป็นศิลปะแบบสุโขทัยนะแล้วทราบไหมครับว่าเออ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ขนาดนี้เข้าไปอยู่ในมณฑปได้ยังไง
เขา เขาสร้างสร้างพระพุทธรูปก่อนหรือเปล่า
อ่า
สร้างสร้าง
อ่าใช่ครับเขาสร้างพระพุทธรูปก่อนนะครับแล้วค่อยสร้างมณฑปเนี่ยครอบทับพระพุทธรูปอีกทีนึงนะครับโดยสมัยก่อนนะครับก็จะมีหลังคานะครับแต่ตอนนี้ได้พังทลายไปหมดแล้วนะครับ
อ่า อ่า
สำหรับความสำคัญของวัดนี้นะครับ วัดนี้นะครับเป็นสถานที่ที่เราพบนะครับศิลาจารึกหลักที่สองนะครับ หรือศิลาจารึกของวัดศรีชุมนะครับพูดถึงความเป็นมาของสุโขทัยและพระและราชวงศ์พระร่วงนะครับ นะครับ ในการก่อตั้งเมืองสุโขทัยนะครับซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญนะครับที่เราทำที่ทำให้เราเนี่ยทราบถึง เออว่าจารึกดั้งเดิมนะครับ ที่เคยพบเจอศิลาจารึกหลักที่หนึ่งนะครับว่าเป็นของแท้นะครับซึ่ง ก่อนหน้านี้นะครับเคยมีข้อกล่าวหาว่าศิลาจารึกหลักที่หนึ่งเนี่ยเป็นของปลอมครับแล้วก็ แผ่นหินที่แกะมาจากเจดีย์วัดมหาธาตุจารึกนะครับเป็นรูปบุคคลและรูปอาคารนะครับ โอเคครับ รูปอาคารนะครับเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญนะครับ ที่ทำให้เรารู้ว่าอาคารและบุคคลในสมัยนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ต่อมาครับวัดศรีชุมนะครับ เป็นสัญลักษณ์ในการท่องเที่ยวของสุโขทัยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอ ขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะครับที่ได้มา
ตบมือหน่อยแล้วตบมือหน่อยแล้วตบมือให้หลานหน่อย
ฟัง ผมพูดในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณมากขอบคุณมาก
แล้ว
เยี่ยมเยี่ยม
อ่ะเขียนชื่อ
ขอบคุณนะก็ลูก
อ่ะปิด
ได้บอก